นะครับก็ถือว่า สุดยอดนะฮะยังอยู่กับพวกเราอีกไปตลอดไปนะครับขอบคุณพี่ยุนะครับจะมีอีกสักสองท่านแต่ว่าเดี๋ยว อีกท่านหนึ่งนะครับในผู้นำจากขอนแก่นขอเรียนเชิญคุณ กัปตันเคนนะครับกัปตันเคนในโปรไฟล์นะครับที่เราเห็นกัปตันเคนนะฮะเดี๋ยวปรบมือกัปตันเคนนะครับเชิญครับเชิญครับ นะครับมา ชื่อจริงๆบอกพิภพสว่างชาติ นะครับตอนนี้รู้สึกว่า มีอยู่มีกินเยอะนะครับแต่ก่อนหุ่นดี <laughs> นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้แชร์ให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วรู้สึก ยังไงถึงได้มีโอกาสและเปิดใจให้ตัวเองได้มา ทำดูแลกับอะไรนะดูแลฝากตัวเองไว้กับ อาร์ เอฟ สาม แล้วก็จะคิดว่า นะครับ อยู่กับ อาร์ เอฟ สาม ตลอดไปด้วยนะครับนี่คือความยืนยันจากเขานั่นเป็นเพื่อนผมนะเพื่อนซีตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะเชิญครับ
ก็สวัสดีท่านผู้นำทุกท่านนะครับ ก็คงจะเห็นในโปรไฟล์นะครับที่ที่เป็นรูปร่างจะผีหลอกเรานะ นะฮะคือเป็น ผู้เอาอย่างนี้ก่อนนะครับผมชื่อนายพิภพสว่างชาตินะครับขอแนะนำตัวก่อน แล้วก็โปรไฟล์ก็คือกัปตันเคน ผู้แนะนำก็คือคุณยอดพิชัยนะที่ได้รู้จักกับ อาร์ เอฟ สาม นะครับ ตัวผมเองก็คือเป็น คือคนบ้าพลังนะเอาตรงๆชอบออกกำลังกายมาก ชอบออกกำลังกายแล้วก็ใครจะห้ามยังไงไม่ฟังเช้ามาผมต้องวิ่งเลยวันละยี่สิบห้ากิโล
โอ้
แต่ผลที่ได้คือโรคหัวใจนะครับวิ่งไปแล้วมันช็อก เข้าโรงพยาบาลเกือบไม่ทัน นะครับก็คือตอนนั้นยังไม่รู้จัก ไอ เอฟ สาม นะครับ ก็คือรักษาตัวกับหมอนั่นแหละ ไปโรงพยาบาล ภูมิพลนะครับ ก็กินยามาตลอดแต่ผลที่ได้คือโรคไต นะครับ อาการหัวใจเป็นหัวใจโต เป็นแล้วก็รักษาตัวมาเรื่อยๆนะครับ พอดี ก็ห่างกันไปหลายปี ยี่สิบปี สมัยก่อนก็ เขาเรียกอะไรเป็นนักร้องคาเฟ่ เอาตรงๆเนี่ยร้องด้วยกันมานะแต่ผมก็เข้าไปถึงห้างแผ่นเสียงแต่บังเอิญผมไม่ดัง นะครับจริงๆแล้วมันจะดังอยู่แล้วเพราะเพลงที่จะดังเขาจะให้ผมร้องผมปฏิเสธคือร้องเพลงท่านคงจะเคยได้ยินนะครับรองเท้าหน้าห้อง
โอ้
อ่าจริงๆวันนี้ผมต้องร้องนะ ผมปฏิเสธ นะครับ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
คือ อาจจะเป็นที่วาสนาเราจะไม่ดังรูปร่างจะ คือไขมันไม่มี พอป่วยแล้วก็มันก็จะ มากินยากับหมอแล้วมันก็มาเรื่อยๆก็ไม่ไม่ออกกำลังกายแล้ว ก็เริ่มอ้วนเริ่มอะไรขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละหุ่นก็เลยไม่ค่อยดี ไปสมัครที่ไหนก็ผมมาทำไมลุงเขาบอกอย่างนี้นะไปสมัครกับตัวเองตอนนี้ไม่มีใครรับแล้ว ก็คือมารู้จัก ไอ เอฟ สาม นี่ก็คือ วันที่ห้าธันวานี่แหละครับวันพ่อเนี่ย ก็ไม่รู้อะไรจะมีบุญหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้สึกคิดถึงเพื่อนมากคิดถึงเขาเนี่ย เฮ้ยบอกบอกบอกแม่บ้านแฟนนะฮะคุณกัลยาก็ทำ ไอ เอฟ สาม เหมือนกัน ยังไม่มีแล้วครับ ก็เฮ้ยไปหาเพื่อนไหมอะไรเงี้ย บอกไปก็ไปที่พี่อะไรเงี้ยผมก็มา ขับรถมาเรื่อยๆก็ถามทางมาเรื่อยๆว่าไอ้บัวขาวมันอยู่ตรงไหนกุชินารายอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่บอกนะว่าเอ้ยกูจะ test ครีมมึงถ้าเขาบอกผมผมไม่มาเพราะผมไม่ชอบอาชีพเครือข่าย ผมขี้เกียจคุยกับคนโลกส่วนตัวผมสูงมากชอบอยู่คนเดียวเงียบๆในห้อง ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในห้องนั่นแหละครับก็คือออกไปทำงานแล้วก็กลับมานอนในห้องโลกส่วนตัวสูงก็มาถึงเขาก็ไม่คุยอะไรหรอกเขาก็เฮ้ยกินข้าวกินอะไรแล้วก็กินข้าวกันเรียบร้อย คุณ สุวิมลอะไรนะแฟนเขาเฮ้ย test ครีมหน่อยอะไรเงี้ย ก็ test แฟนก่อน test ฝั่งเดียว เฮ้ย แล้วก็ test เสร็จแล้วหน้ามันตึงขึ้น แล้วก็ จะทำมืออย่างเงี้ยง้างไม่ออกจากที่ง้างออกง่ายๆผมเอ้ยอย่ามาโกหกกันเลยนะ เขาก็บอกให้ผมดึงเองนะครับดึงเองเขาก็ดึงไม่ออกนะแฟนผมตัวเล็กแค่นี้ดึงไม่ออกผมก็เลยลองว่ามึงเล่นกลหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยมึงเล่นกลเนี่ยไอ้เนี่ยวะ คือเรียกยอดวิชัยเนี่ยผมเขินในกระดาษอาจารย์ยอดวิชัยอาจารย์ผมไม่เรียกอาจารย์พอเรียกเรียกกันแบบเพื่อนฝูงมาตลอดนะฮะเรียกกันมาแบบนั้น ทุกวันนี้ที่พูดในในห้องอ่ะผมก็ยังไม่กล้าเรียกอาจารย์เลย โอ้มันเป็นเพื่อนกันจริงๆก็เลยลองตัวเองนะฮะลองตัวเองแล้วทำไมมันมันดึงไม่ออก เฮ้ยมันมืดแล้วกลับบ้านดีกว่าผมก็ขับรถไปผมคิดตลอดทางเลยนี่มันเป็นยังไงมันเล่นกลกูเปล่ามันหลอกกูเปล่า เขาก็โทรมาอีกว่าเฮ้ยเอาไหม ยัง กลับไปบ้าน ก็คุยกับแฟนนะฮะคุยกับแฟนแฟนก็บอกเฮ้ยลองดูก็ได้นะพี่ มาเลยครับขับรถมาอีกรอบ เอามา เอามาก็กลับไป test ผลที่ได้ก็คือผม test กับตัวผมแล้วก็น้องชายน้องชายลูกพี่ลูกน้องนะฮะที่บ้าน เขาเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะฮะ เขาใช้แค่กระปุกเดียว ผมลืมอยู่ในอยู่ในในโทรศัพท์ผมมีอยู่ผมถ่ายไว้ ตอนนี้เดินได้ก็คือเดินได้ดีขึ้นเมื่อก่อนก็เดินอย่างเงี้ยเดินอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินคล่อง